สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับรีวิวนะฮะกระบะ 4 ประตูออโต้นะครับนี่พระเอกของเราคันข้างหลังก๊อฟนั่นเองนะครับบางท่านลองทายดูถ้าเกิดดูอย่างนี้เดี๋ยวนี้รู้ไหมนะครับว่าเป็นรุ่นอะไร นะครับต้องบอกก่อนนะบางทีเนี่ยดูกันแทบไม่รู้เลยทายกันแทบไม่ถูกเลยนะครับ บางท่านอาจจะทายถูกเนาะนะครับวันนี้นะครับเฉลยเลยนะครับรถที่เรามารีวิวนะครับเป็น New Ford Ranger Sport นะครับSport เนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับวันนี้คันที่เรามารีวิวเป็นตัวขับ 2 เนาะ Ranger Sport เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตร ตัวขับ2เนี่ยราคาจะจำหน่าย 999,000 บาทนะครับถ้าเป็นตัวขับ 4 จะอยู่ที่ 189,000 นะครับอันนี้คือเป็นราคาที่ Ford ตั้งต้นไม่รวมโปรโมชั่นนะครับอ่ะ เห็นกันแล้วเนาะเห็นรูปแบบคร่าวๆแล้วอ่ะเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับอ่ะท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสแกน Line แอดนะครับหรือเอาเบอร์ผมนะครับ add ไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะครับหรือถ้าท่านใดรีบก็โทรมานะครับต้องการแต่งแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของก๊อฟนะครับเพราะว่าคลิปผมมาลงทุกวันนะครับลงทุกวันบางทีมันเยอะหากันไม่เจอก็ เอาที่ท่านสะดวกส่งมาได้นะครับดูรูปแบบไหนอะไรยังไงสามารถส่งมาได้นะครับหรือต้องการจะตกแต่งแบบไหนก็ปรึกษาได้นะครับชอบคลิปไหนก็เข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่พระเอกของเราในวันนี้นะครับ New Ford Ranger Sport เนาะตัว Sport เราเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ Ford เนี่ยสามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ทุกรุ่นนะครับก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์นั่นเองนะอ่ะวันนี้มาชมกันครับวันนี้รถเป็นสีดำนะครับ คันนี้นะครับติดอะคริลิก นะครับสีดำเงาตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับนี่เป็นสีดำเงา ให้มันดูแบบถ้าดูไกลๆบางทีอาจจะดูเหมือนไม่เห็นนะครับแต่ตอนเข้ามาได้ระยะเนี่ยมันก็ดูรถเนี่ยในการติดอย่างเงี้ยครับมันก็ดูแบบ ดูมีรายละเอียดนะครับดูแบบ เล็กๆน้อยๆเนาะบางคนอาจจะต้องการเนี่ยความละเอียดแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้ต้องการสีสันที่ฉูดฉาดก็ติดเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะ คันนี้นะครับ ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับนี่เป็นตัวเป็นกระจังหน้านะครับก็เป็น ดำเงาแบบนี้ นี่ทั้งหมดเลยนะฮะสติกเกอร์ไม่ติดเลยท่านใดต้องการจะติดสติกเกอร์ก็ติดได้นะครับ ไฟ LED 3 จุดด้านบนนะฮะก็วันนี้เลือกเป็นสีส้มเลือกได้นะครับว่าจะเอาขาวเอาส้มนะ นี่ตัวไฟที่มุมกระจังนะครับก็เลือกได้นะจะเอาสีขาวหรือจะเอา สีน้ำเงินนะครับชอบแบบไหนก็แจ้งได้ Victor เนี่ยนะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยก็มี3แบบหลักๆเนาะนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มม้าเข้าไปได้นะม้าตัวเล็กตัวใหญ่ก็เพิ่มได้นะครับหรือบางคนบอกว่าอยากใส่ชุดแต่ง Victor แต่ใช้กระจังหน้าเดิม กระจังหน้าของแท้ Ford กระจัง หน้า FORD อะไรยังไงก็ได้นะครับมันสามารถแยกกันได้นะครับแต่ไอ้ตรงชิ้นส่วนอื่นเนี่ยมันจะแยกกันไม่ได้นะแบบ อย่างพวก สเกิร์ตด้านหน้าคิ้วล้ออย่างเงี้ยมันต้องมาเป็นชุดเดียวกันนะครับมันนั้นเดี๋ยวมันไม่พอดีเนาะ นะแต่อย่างกระจังหน้ากับชุดแต่งเนี่ยแยกกันได้ มาต่อครับคันนี้นะครับใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงานะครับมันก็จะรับกับตัวกระจังหน้าและสีรถนะครับเนี่ยให้ดูรถมันดูใหญ่เนาะคันนี้ก็แบบสไตล์เป็นแบบ Black Edition อยู่แล้วนะครับก็คือต้องการนะครับเรื่องของ ความที่เป็นดำเงาทั้งหมดนะฮะ ตัวรถนะครับ ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับรถคันนี้ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัตินะครับ นี่แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าของ Victor นะฮะ คันนี้ทำเป็นดำเงาหมดเลย ตัวสปอร์ตจะมีห่วงลากคู่หน้าอยู่แล้วนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน กระเถิบมานะครับด้านข้าง คิ้วล้อครับ คิ้วล้อก็ ทำเป็นสีดำเงาเนาะจริงๆพวกนี้เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาดำด้านดำเงานะฮะแต่เหมือนที่บอกครับคันนี้เขาแต่งเป็นแบบ โทนดำเงานะฮะก็คิ้วล้อก็เลือกเป็นสีดำเงาตัว Victor เนี่ยนะครับคิ้วล้อเขาจะเดินด้วยยางนะครับไม่ได้ยิงซิลิโคนเลยเห็นไหม มาดูที่ล้อครับ นี่วันนี้เปลี่ยนนะครับใส่ล้อ20 นิ้วเนาะเป็น Mac Oasis นะครับแล้วก็วันนี้จับคู่กับยาง Dcenti นะครับตัวนี้เป็นยาง AT นะครับ275 55 R20 นะครับสเปครถคันนี้นะครับ โช้คเป็นโช้ค monotube ระบบเบรกเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็นดำนะฮะแล้วก็คันนี้ยกนะครับหน้า2หลัง2นะครับนี่ ทรงประมาณนี้ นะครับ ก็คันนี้ เปลี่ยนปีกนกลูกหมากนะครับแล้วก็รองก้อนไปนะครับก็เป็น step เริ่มต้นของการยกนะครับ ใช้โช้คเดิมนะฮะ แก้มข้างเป็นครีบระบายความร้อนนะครับตัวครอบกระจกตัวสปอร์ตจะเป็นเทากาไฟอย่างนี้มีไฟเลี้ยวนะฮะนี่แล้วก็คันนี้ ติดตัว ราวหลังคานะครับเป็นราวหลังคาแต่งทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะ กันสาดใส่เป็นกันสาดแท้ครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะเบ้ารองมือก็ใส่เป็นสีดำเงานะครับ มือเปิดรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้นะครับมีระบบ smart key นะก็ touch ล็อกรถแล้วก็ล้วงมือปลดล็อกรถได้เลยเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับ กับข้างนะครับของ Victor นะครับวันนี้ก็ทำเป็นสีดำเงานะเห็นไหมเนี่ยตอนทำเป็นดำเงาปุ๊บรถมันจะดูใหญ่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราตัดเป็นดำด้านนะรถมันก็จะดูมีมิตินะครับบันไดเป็นสีดำมา ครอบฝาถังน้ำมันเป็นดำเงา ติดสติ๊กเกอร์ Ranger เข้าไปนะครับ แล้วก็คันนี้ใส่ roll bar เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นขายาวนะเป็นของ Extreme นะครับ เป็นของ Extreme ก็มีไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยครบเลยนะครับนี่ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมี นะครับ แล้วก็คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายเป็นไฟท้ายแต่งนะเป็น Full LED แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ครอบไฟเป็นสีดำเงาเข้าไปนะครับเนี่ยมันก็จะดูมีมิติเรามาดูที่ด้านหลัง นะครับ ด้านหลัง รุ่นนี้ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่ 3 มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับ ตัวสปอร์ตนะแล้วคันนี้ติดครอบฝาท้าย Ford นะครับทำเป็นดำด้านแล้วก็คำว่า Ford เนี่ยเป็นสีดำเงา ติด อะคริลิก Ranger เข้าไป แล้วก็ใส่ กันชนท้ายนะครับของ Outlander เนาะก็นี่เลยเป็นสเต็ป ที่มีมากับกันชนก็คือมีห่วงโอเมก้านะครับ แล้วก็มีไฟถอยนะครับบางท่านอยากจะใส่บอลล่าก็สามารถเพิ่มเติมได้ ก็ขึ้นอยู่กับเราชอบเนาะ เห็นไหม เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ส่งคลิปมาได้นะครับ มันแต่งได้กับ4ประตูทุกรุ่นนะครับตัวสปอร์ตเนี่ยภายในเป็นเบาะหนัง นะครับ เป็นเบาะหนังมีแอร์หลัง รถเราพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าทุกรุ่นอยู่แล้วเนาะจอเรือนไมล์เนี่ย8นิ้ว จอกลาง 10 นิ้วนะครับ เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกียร์ 6 สปีดเนาะ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมด รุ่นนี้ Airbag 6 ใบนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รูปแบบการตกแต่งแบบนี้ไปใส่กับรถรุ่นไหนก็ได้นะครับ ก็สอบถามพูดคุยได้ หรือต้องการจะแต่งสปอร์ตแบบไหนก็ได้นะครับ หรือต้องการแบบคันนี้เลยก็แจ้งได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ